ซินแสดังทายดวงบิ๊กป้อม นั่งทับจุด5ผี ปี 2568 มีคนดวงไม่มีแผ่นดินอยู่ ซินแสภาณุวัฒน์ พันธุ์วิชาติกุล ซินแสเบอร์หนึ่งของไทย ก่อนหน้านี้คุยดวงภัยพิบัติ อาถรรพ์ดวงนายก ในรายการไทยรัฐทอล์ก ล่าสุดพาดวงการเมืองปี 2568 เผยความสยอง เรียกว่าหนักหนาสาหัสกว่าปี 2566 และปี 2567 เสียอีก ย้ำซ้ำรอยดวงไม่มีแผ่นดินอยู่ เหมือนที่เคยทายท่านทักษิณชินวัตรเมื่อ 20 กว่าปีก่อน เตือนดวงอดีตนายกปู่ยิ่งลักษณ์ กลับไทยได้แต่ เชื่อดวงปี 2568 มียุบสภา เลือกตั้ง หรือปฏิวัติ เมื่อถามว่า ยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ หน้าตาเป็นแบบไหน เปิดโงเห้ง เปิดดวง นายอนุทินปี 2568 เกิดปีมะเมีย ปีหน้างูพันขาม้า มันไม่ดี ณ เวลานั้นเหมือนมารับปัญหา อุ๊งอิ๊งขึ้นมาก็รับปัญหา ฉะนั้นขึ้นมารับปัญหาแก้ปัญหากับเสวยสุขไม่เหมือนกัน ขึ้นมาได้แต่ต้องเผชิญกับปัญหานิดนึง ท่านอนุทินช่วงคางนี้สวย วันเกิดปีเกิดท่านก็ดี ที่บ้านที่ทำงานกระทรวงมหาดไทยก็ดี มีส่วนช่วยเสริม ช่วงนี้ก็คือดี ปลายปีหน้าพ้นเคราะห์ จะไปดีปี 2569 ปี 2570 2 ปีนั้นดีมากๆ เมื่อถามว่ามีดวงขึ้นเป็นนายกไหม ซินแสบอกว่าตามดวงมี เมื่อถามว่าปีหน้าไหม ซินแสบอกว่าอย่างที่อาจารย์บอก ไม่ควรรีบด่วนในช่วงนี้ แต่บางทีถึงจังหวะที่ให้ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรค เมื่อพ้นแล้วจะเสวยสุขสบายๆก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจ ปี 2568 ระวังเรื่องผู้หญิงจะมาสร้างความเดือดร้อนให้ ผู้หญิงไม่ว่าใครทั้งนั้น เพื่อนร่วมงาน หรือนายกอุ๊งอิ๊งก็ได้ หรือคนรอบตัวที่เป็นผู้หญิง ถามว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวใช่ไหม ซินแสบอกว่าเรื่องการทำงานที่ขัดใจหรือขัดแย้งกับผู้หญิง ต้องระวังไปเลย เพราะท่านเข้าเคราะห์ไปแล้ว ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมา ปีหน้าหากมีการเลือกตั้ง อนุทิน 50-50 พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเกิดปีกุลเดือนขาน อายุตอนนี้อยู่ในเคราะห์จนถึงมิถุนายน 2568 แต่ 29 มกราคม 2568 เข้าสู่ปีมะเสงตามหลักตรุษจีน ดวงคุณพีรพันธ์ตามตรุษจีนเข้าเคราะห์หนักกว่านี้อีกเพราะเจอปีมะเสง เมื่อถามว่าโอกาสเป็นนายกมีไหม ซินแสบอกว่านอกจากบิ๊กตู่แล้วนอกนั้นไม่มีใครที่มาเป็นเบื้องหลังและเป็นแบ็คเมื่อถามว่าคุณอนุทินแบ็คดีกว่าใช่ไหม ซินแสยิ้มแล้วตอบครับเมื่อถามว่าดวงประวิตรและดวงประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้าง ซินแสบอกว่า ดวงบิ๊กป้อมผมเสียดายจริงๆดูดวงท่านมา10 กว่าปีแล้วนะปีที่ผ่านมาท่านอยู่ในเคราะห์ปีชง ผมเคยเตือนตั้งแต่ปี 2563 และปี 2567 เรื่องการเลือกตั้ง ว่าควรจะเลือกภายในปี 2565 อย่ามาเลือกปี 2566 ปีนั้นไม่แน่ใจว่ามีประชุมหรืออะไร เลยต้องมาเลือกตั้งพฤษภาคมพอมาเลือกตรงนั้นอาจารย์บอกเสร็จแน่แล้วก็เสร็จจริงๆเพราะช่วงนั้นอยู่ในเคราะห์ บิ๊กป้อมบิ๊กตู่อยู่ในเคราะห์แต่มาพ้นในเดือนกรกฎาคมแต่ตอนเลือกตั้งอยู่ในเคราะห์ ท่านอนุพงศ์ก็ไม่มีอะไรสามเสาหลักนี้ต้องอยู่ด้วยกันมีใครมาล้มก็ไม่ได้ ช่วงหลังบิ๊กตู่มีปัญหากับบิ๊กป้อมเพราะบิ๊กป้อมดึงธรรมนัสเก็บไว้เลยขัดแย้งกันกินใจกัน แล้วอาจารย์มีโอกาสเข้าไปสวัสดีท่านท่านย้ายที่นั่งที่บ้านป่ารอยต่อไปนั่งติดเจ้าที่ ที่นั่งนั้นไม่ดีไม่มีใครชี้แนะ ปรากฏว่ามีซินแสผู้หญิงมาดูให้ อาจารย์ก็บอกคนใกล้ตัวท่านให้ไปบอกท่านให้ย้ายท่านก็อารมณ์เสียอยู่เรื่อยแต่ก็ไม่ย้าย เมื่อถามว่าท่านโดนของหรือเปล่า ซินแสบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์คิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่เหมือนในอดีตถ้าไม่อย่างนั้นคงแช่งชักหักกระดูกคงเผายันกันแล้ว ตั้งแต่เสื้อเหลืองเสื้อแดงตายกันเป็นแถวแล้ว เมื่อถามว่ามีโอกาสโดนลมเพลมพัดไหม ซินแสบอกว่าจริงๆดวงอยู่ในเคราะห์จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย จริงๆท่านเป็นคนใจดีเป็นคนง่ายๆท่านเสียเพราะความใจดี แต่ 21 พฤศจิกายนนี้จะพ้นแล้ว แล้วปีหน้าเป็นปีที่ดีของท่านแต่ว่าห่วงเรื่องสุขภาพของท่านใส่กางเกงต่ำแล้วพุงยื่นออกมาข้างหน้า ในทางโหราศาสตร์นั้นไม่ดีพุงยื่นก้นปอดซึ่งเป็นโครงสร้างโง่เฮงที่ไม่ดี เคยบอกท่านแล้วแต่ท่านก็ยังใส่แบบนั้นอยู่เมื่อถามว่าปี 2568 ประวิตรมีโอกาสได้เป็นนายกไหม ซินแสบอกว่าคิดว่ายากหน่อยแล้วยังนั่งจุดเจ้าที่ก็เสร็จเลยจุดโง่กุ้ย คือจุดห้าผีดึงให้คนที่นั่งอัมพฤกษ์อัมพาตมะเร็งถามหาสุขภาพแย่ไปเรื่อยๆจะคิดอะไรก็ผิดพลาดสำหรับท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาหลังจากนี้ท่านยืนตรงนั้นดีแล้วคิดว่าน่าจะมีคนอื่นมาแทนตอนนี้สบายๆไม่ต้องเครียดตัวตายตัวแทนมีเยอะท่านก็อยู่สบายๆไม่ต้องมายุ่งแล้วแต่โง่เฮงท่านคางสวยยังมีโอกาสมารับผิดชอบอะไรต่อมิอะไรได้ แต่ว่าช่วงนี้คงต้องปล่อยให้ไปตามนั้นก่อนอยู่เบื้องสูงไปก่อนคงยังไม่ลงมาสู้วังวนที่วุ่นวาย ในส่วนของภูมิธรรมเวชยชัยให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเตือนเลยนะ ในส่วนของเท้ง ณัฐพงษ์ปีหน้าเข้าเคราะห์ยากหน่อยอายุเดินตามที่ตา เดือนกุมภาเริ่มเข้าเคราะห์ตามดวงจะไปดีโดดเด่นในปี 2570 ถ้ามีเลือกตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ลำบากแต่ถ้าเทียบกับคุณอนุทิน อนุทินมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า เมื่อถามว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับประเทศไทยไหม ซินแสบอกว่าสักพักหนึ่งทุกอย่างจะลืมเลือนก็กลับมาแบบคนปกติเลย ตอนนี้อย่ากลับมาสร้างปัญหาให้ประเด็นมันยิ่งร้อนละอุเลย ในส่วนของดวงบิ๊กต่ายหรือพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร หลังเข้ารับตำแหน่งเจองานยากเลยคดีดิไอคอนทุนสีเทาทนาย อายุ 59 ขึ้น 60 อยู่ในเคราะห์มารับเผือกร้อนแทนที่จะเข้ามาแล้วเสวยสุขแต่ท่านเข้าเคราะห์ถึงพฤษภาคมปี 68 แต่อย่างที่บอกกรมตำรวจประตูหลังฮวงจุ้ยไม่ดีต้องเปลี่ยนทางเข้าทางออกใหม่ต้องแก้ประตูด้านหลัง ยุบพรรคเพื่อไทย เดือนในเคราะห์ตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมมีเวลาตัดสินใจที่ผิดพลาด ตั้งแต่ชั้น 14 หรือนัดกันประชุมบ้านจันทร์สองล่าตอนนี้ฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนยุคก็ต้องดูที่ทำการพรรคบางแห่งจะมีส่วนเกี่ยวโยง คุณทักษิณดวงอยู่ในเคราะห์ อุ๊งอิ๊งเจอดวงไม่เกื้อหนุนด้วย เมื่อถามว่าท่านทักษิณมีสิทธิ์กลับมาเป็นนายกไหม ซินแสบอกว่าอย่าเลย เมื่อถามว่าเป็นคำแนะนำหรือว่าดวงไม่มีทางเป็นไปได้ ซินแสบอกว่าขนาดยังไม่เป็นยังวุ่นวายขนาดนี้ถ้าเป็นจะขนาดไหน ไม่อยากให้ขึ้นมาตรงนั้นอีก ดีไม่ดีจะเหมือนโดนัลด์ทรัมป์ ก็เคยบอกไปแล้วว่าดวงจะมีอันเป็นไป เมื่อถามว่าสงครามโลกครั้งที่3สะท้อนไหม มะเสงธาตุไม้ไม่ใช่ไฟ ไม่น่าเป็นสงครามโลกทุกคนแสดงแสนยานุภาพของตัวเองทุกคนไม่อยากเป็นจำเลยของโลกอาจจะเป็นการนำคนอื่นมาเป็นตัวทดลองอย่างยูเครนและรัสเซีย ถ้าตูมตามจริงก็โดนหมอทั้งเมืองแหละ แต่นี่ก็ยืดเยื้อไปเรื่อย จะเห็นว่าจังหวะโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาพร้อมท่าทีแข็งก้าวเขาไม่กล้าที่จะมาเป็นจำเลยโลกจีนก็มีอาวุธ ดวงของโดนัลด์ทรัมป์ปีจอธาตุไฟ เหมือนปากปีจอเขาเกิดเดือนมะแม่ม้าถือว่าดี อายุ 79 อยู่ในเคราะห์ก็มารับปัญหาที่ต้องแก้ปีหน้ากลางปีเขาดีแล้วแต่ปี 69 จะดีมากๆเนินคางเขาสวยสงครามโลกยากอาจจะมีแค่ขู่ๆกันแต่สิ่งที่เราจะต้องระวังคือสงครามการค้ามากกว่าอาจมีการบีบบังคับกันเกิดขึ้น และสำหรับเรื่องราวซินแสดังทายดวงบิ๊กป้อมนั่งทับจุด5ผีปี 2568 มีคนดวงไม่มีแผ่นดินอยู่ สำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ก็ได้จบลงไปแล้วหากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ